เสียบมันครับ ขี้คร้านย่าง นั่งเสียบเอาครับ ผู้เฒ่าต้องใช้โลหนึ่ง โลหนึ่งนะครับ เสียบนะครับ ใส่หาง ใส่รถไถใหญ่เสียบ โลหนึ่ง มันไปได้ทีละสามร่องครับ แต่ว่าตอนนี้มีสองคนเสียบนะครับ ได้ไปทีละสองแถวนะครับ
ใส่เกียร์โลรถ
กะโลหนึ่งล่ะเนี่ย ครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังครับ รถก็ปล่อยไปเลยครับ ตอนนี้กองก้นกุดจูเสียบมันแล้วครับ แล้วว่าหยอดน้ำกรดเมื่อยแล้ว ขี้คร้านย่างเสียบมันครับ ซึ่งความจริงเราก็ปล่อยให้ลูกหยอดจนแล้วล่ะครับ เราจั่งมา นี่ครับเนี่ย นะครับ มีไม้แนวพร้อมครับ วัดระยะครับ ปั๊บ เสียบปั๊บ เสียบปั๊บนะครับ รถก็ปล่อยไปครับ ใส่โลหนึ่ง เสียบปานนั้นว่าเซียนนะครับ เสียบลึกประมาณ 8 ถึง 10 เซนนะครับ 8 ถึง 10 เซนนะครับ รถก็ปล่อยไปเลย เดี๋ยวสิได้ติดฮ่มอยู่ครับ ติดฮ่มใส่ท้าย ตอนนี้นิดเดียวครับ นิดเดียว เอา เห็นคนเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำเอา ล่าสุด นั่งกระบะปลูกมันนำคนแล้ว แพนด้า มอมแมม นี่ครับ ได้ชั่วโมงละไร่อยู่ครับ 1 ชั่วโมง 1 ไร่นะครับ ในการนั่งเสียบกับคูโบต้า L36 นะครับ ใส่โลหนึ่งนะครับ ถ้าสิใช้โล 2 โล 3 มันก็เร็วโพดนะครับ ผู้เพิ่นเสียบ สำหรับเฮ็ดในครอบครัวผมว่าโอเคเลยครับ บ่ฟ้าว ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ นั่งเสียบก็กะเอา กะเอาครับ มาตื่นกันเฮ็ดหยังครับ <laughs> ไอ้ตัวบ่โตรถแล่น <laughs> นี่ครับ แป๊บเดียวครับ ใกล้แล้วแล้วนะครับ บ่ต้องย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาย่างนี่ เฮาต้องย่างขึ้นไปเอาลำมันมายายอีกนะครับ มีแผนกยาย พนักงานก็มีแต่ผู้เฒ่าๆ ครับ นี่ครับ ก็ต้องไปโลหนึ่งครับ ถ้าผู้ใดเสียบเร็วก็ไปได้ครับ โล 2 โล 3 โล 4 นะครับ ถ้าว่ามีแต่วัยรุ่นเสียบเร็วๆ คักก็หัน เบิ่งตาดีก็หันก็เกียร์ 1 เกียร์ 2 ครับ นี่ครับ เสียบ ร่องนี่ก็ใช้ผานพรวนนะครับ ผานห้ายกเอานะครับ ใช้ผานห้ายกเอา บ่ได้ใช้ผานยกร่องนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดสิขึ้นไปนั่งเสียบสามคนมันก็สิแหย่กันโพดครับ ขอเฮ็ดไปครับ ในครอบครัว ชั่วโมงละ 1 ไร่นะครับ เฮ็ดติดต่อกันได้ 2-3 ชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวก็สิได้เอาผ้ามาเฮ็ดเป็นฮ่มกั้งไว้นะครับ หม่องนั่ง มื้อหนึ่ง 7-8 ไร่ก็ได้อยู่ครับ มื้อหนึ่ง 7-8 ไร่ผมคิดว่าได้อยู่ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าบ่ไปรับจ้างไผครับ เดี๋ยวเขาว่าคือช้าแท้ ก็สิว่าอีกนะครับ เฮาพอใจในผลงานเฮาก็พอนะครับ รถก็ปล่อยไปเลยครับ เพราะว่าร่องมันสูงนะครับ ร่องมันสูง นี่ครับ แป๊บๆ ก็สิเสร็จแล้วนะครับ 1 ชั่วโมง พอสุดคลองก็จอดลงยืดเส้นยืดสายก็เฮ็ดใหม่นะครับ เฮ็ดต่อนะครับ